เป็นยังไงครับ รสชาติ ถึงกับ
ชาบูซีสที่
มหาสารคาม
เสริมไทยคอมเพล็กซ์มหาสารคามครับ
ใครบอกชาบูซีสมันคือชาบูฟรี
ชาบูฟรี
ชาบูฟรีฮะ
ชาบูฟรีครับวันนี้มีเจ้าภาพเลี้ยง
แมน
เจ้าภาพ
ครับ อยากเห็นหน้าเจ้าภาพไหม
คุณนิ้วกูฟังอีก
เต็มที่แล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ
ถ่ายไปแบบ
อาหารเยอะแยะเลยครับ
อะไรเลย ก็สิไม่ดีผมรู้กัน เป็นร้านอะไรนะชื่อร้านชื่ออะไรนะ
จำชื่อร้านบ่ได้ได้บัดนี้
ไม่ได้ไม่ได้
ชื่อร้านอะไรนะ
ชาบูซีด
ชาบูซีส
ชาบูซีสชาบูซีส
ชาบูซีด ชาบูซีดซีด
ชาบูซีส
ซีด มีเห็ดทัฟเฟิลด้วยนะครับ
เห็ดบัฟโฟ
เอียงก็เห็นครับ
เห็ดทัฟเฟิล
บัฟโฟ
บัฟเฟิลหรือทัฟเฟิล
บัฟโฟ ตามแมวเหรอ
สั่งหัวไหมเลยกิน วันนี้มีเจ้าภาพมาเลี้ยงครับเขตสามสิบสอง
สวัสดีครับวันนี้มี
เฮ้ยถ่ายติดพี่เขาด้วยนะ
ไม่ติด
อย่านะ อย่านะอย่านะ
ไม่ติดไม่ติด
โอ้โหกินอย่างอร่อยครับ
อ่าชาบูชาบูซีส
ชาบูซีด
ชาบูซีสที่
มหาสารคาม
เสริมไทยคอมเพล็กซ์มหาสารคามครับ
ใครบอกชาบูซีสมันคือชาบูฟรี
ชาบูฟรี
ชาบูฟรีฮะ
ชาบูฟรีครับวันนี้มีเจ้าภาพเลี้ยง
แมน
เจ้าภาพ
ครับ อยากเห็นหน้าเจ้าภาพไหม
ซูมใกล้ๆเลยนะครับ
อยากเห็นหน้าเจ้าภาพไหม
มากได้ไหม อย่าตัวว่าลดหุ่นนิ้วกูฟังอีก
เต็มที่แล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ
ถ่ายไปแบบนี้ ยิงกระโดดบอกแม่เลยแม่ก่อนด้วย
ทั้งน้ำจิ้มทั้งซีฟู้ดนะครับ นี่ นะ
เลิกไปเถอะหนูว่าไม่ต้องคุ้มเลย
นอนก่อนก็ได้ ส่ง ส่ง อันสไลด์มาเอา เป็นยังไงครับ รสชาติ
ห้อยห้อย
ถึงกับ
ห้อย
แตกในปากเลยใช่ไหม
ไม่กินหอมมันเย็นก่อน
แตกในปากเลยบอ อันนี้เป็นไงครับ
อร่อยมากครับ
เอาลูกน้องใหญ่เขียนไหม
โอ้ อาหารเยอะแยะเลยครับ
ก็สิไปลุ้นกัน